สบายดีเด้อบ่าวเก้า
สบายดี
อืม อ่า โอ้สิเต็มเลยร่องหนึ่งเนาะ
โดย
ส่วนหนึ่ง ก็แบ่งให้บ่าวเก้านำเพราะว่าบ่าวเก้านี่ก็เป็นคนที่ขยันและเพิ่นกับบ่าวเก้าก็เบิ่งหลานเบิ่งพ่ออะไรพี่น้องเนาะ
โดย
ก็มันก็บ่หลายเด้อบ่าวเก้าเด้อ
โดยโดยโดย
เป็นกำลังใจให้ก็
โดยโดย
หนึ่งแสนกีบเนาะพี่น้องเนาะ
โดยโดย
อ่ากับไข่กับแนวกิน
โดย
นี่แหละพี่น้องอ่ะบ่าวเก้าอ่ะ
โดยขอบใจหลายบาซิด
อ่า อ่าพี่น้อง สู้ๆบ่าวเก้าเอ้ยเป็นกำลังใจให้
โดยโดยโดยก็สิสู้
กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อพี่น้อง เบิดสู่หูสู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าสิเป็นอ่าพี่น้องอยู่ฝั่งไทย ฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคน เข้าสู่ช่อง ตู้สิทธิ์ปันสุขอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคพี่น้อง อ่ามื้อนี้ก็ยังมาต่อจากที่ว่ามอบเงินให้น้องไอเดียกับของกินแล้ว ได้สิพามาเบิ่งความขยัน ความอดทนความสู้ชนสู่ชีวิตของอา น้าบ่าวของน้องไอเดียก็คือบ่าวเก้านั่นแหละพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เป็นคนขยันตื่นแต่เช้าเพื่อมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน น้องพี่น้องเอ้ย อ่าขอแต่มีเวียกเฮ็ดเนาะคนคือบ่าวเก้าเพิ่นก็ บ่ขี้คร้านนอนเว้นว่าซั่นๆเนาะ กับ ตา กับพอดีว่ามีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งพี่น้องเอ้ย อ่าทีแรกเพิ่นก็ว่าสิ อ่ามอบให้น้องไอเดียเบิดหั่นแหละเนาะรางวัลนั่นแหละคือ อ่า เงินแล้วก็ของกินเป็นอย่างไรเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ว่าสิมอบให้ น้องไอเดียเบิดแต่พอดีอ่า ตัวชิดก็ได้ล้มแล้วก็เห็นความขยัน ของบ่าวเก้าเนาะก็เลยได้ แบ่งให้บ่าวเก้านำเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะว่าทางบ่าวเก้านี่เพิ่นก็ถึงเบิ่งน้องไอเดียถึงเบิ่งพ่อเพิ่นเนาะ หลายๆอย่างก็อยากให้อ่าเพิ่นมีกำลังใจเฮ็ดเวียกแล้วก็เบิ่งลูกเบิ่งหลานเบิ่งพ่อเบิ่งแม่เนาะเพื่อให้เพิ่นอ่าเป็นคนที่ว่า มีกำลังใจสู้ต่อไปแล้วก็เขาเอิ้นอย่างพี่น้องคนดีคนฮู้จัก บุญคุณเนาะ ย่อมมีแต่สิ่งดีๆ เข้าหาชีวิตพี่น้องเอ้ยโอเคสิพาไปเบิ่งประเทศเวียกเพิ่นกำลังเอาดินเข้าเฮือนน้องไอเดียพอดีพี่น้องเอ้ยเนาะไปพี่น้องไป เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย อ่า โอเคพี่น้องอืม โอ้รถไถนา กระบะคอยาวมาแหละพี่น้องเอ้ย อ่า เด้อ โอ้ชวนสิเบิดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้สบายดีเด้อบ่เก้า
สบายดี
อืม
สบายดีบาซิด
อ่า โอ้สิเต็มเลยร่องหนึ่งเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย คือว่าอะไรพามาเบิ่ง ความขยันของบ่อเก้า พากันกินข้าวเช้าแล้วบ่บ่อเก้า
ย่างมาสิ
อืม
เฮ็ดเวียกไปซะก่อน เต็มห้องเลยก็ได้กินแล้ว ข้าว
อืมเต็มแล้วบ่ยังอีกบ่
ข้าว ยัง
อีกรถหนึ่งสองรถบ่
โดย
อืม
ตอนอีกประมาณรถนึงนี่แหละ
อืม
จงไว้ประมาณสักสิบเซนมาสิ
อืม
เพราะว่ายังสิได้เอาทรายใส่อีกอยู่เด้
โอ้ ฮะเนาะ เดี๋ยวขอนั่งล้มกับเบาเก้าหน่อยนึง
โดย
จังไปเอาเอาดินต่อเนาะ
โดยโดย
อ่ามีแนวเสียมาให้เบาเก้าเอ้ย
โดย
อ่าเอาอยู่บ่
เอา
เออ นั่นเราบ่เอาเขาจะเอาเมื่อเนาะพี่น้องเอ้ย นั่งใส่ก็หาบอลนั่งก่อนพี่น้องเอ้ยบาทนี่ เอารถไถอันนี้ออกเลยนั่งอยู่นี่เนาะ
โดยโดย
อ่าให้เบาเก้ายับรถไถออกหน่อยนึงแล้วก็พัก ฮะ นั่งใส่ อ่านั่งนี่บ่ คือหกแทะ <laughs> อ่านี่นั่งนี่ก็ได้ให้เบาเก้าเอารถ
โดยโดยโดย
ย้ำรถไถออก อ่าพอดีจะไปเอา เครื่องมาให้เพื่อนก่อนพี่น้องเอ้ยอืม ปึ๊บ ก็ได้เอาไข่พี่น้องเนาะ ก็เล็กๆน้อยๆ ไข่กับเงินพี่น้องเอ้ย อ่า เอาไข่กับกับขนมแล้วก็มีเงินส่วนหนึ่งมาให้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบอกเก้าเราก็เป็นคนขยัน เนาะก็อยากสนับสนุน พี่น้องเอ้ย อ่าน้องไอเดียขี่รถพี่น้องเอ้ยโอ้ ตันทางเด้บ่ตันทางบ่ อ่า ให้พ่อเฒ่าเอาไปก่อนก็ได้เดี๋ยวเขา
โดยโดย
ลมกัน อ่าพี่น้องเอ้ย นั่งนี่ก็ได้เนาะบ่เก้าเนาะ
โดยโดย
อ่า นั่งลมกันก่อนหน่อยนึงเขานั่งแบบสบายสบายแล้วนะ
โดย
อ่า อึ๊บอ่าอันนี้ก็ใครจะมีแนวห้องอยู่บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
แม่นบ่ขนม โอ้ทำไมขนมเลย
ขออนุญาตเนาะบ่เก้าอ่ะ
โดยโดย
เก็บให้ก่อน โอ้ยหมามาซอยอีกเลย คอยหาบนนั่งก่อนเด้อบาดนี้คอยก็ได้ <laughs> อ่า มีชื่อใครนี่แหละมีเท่านี้แหละบ่ก้าวเอ้ย
อื
เอาอยู่บ่
มเอาเอาเอา
<laughs> อ่าเป็นได้
ขอบใจขอบใจหลายๆว่าซิขอบขอบใจหลายๆบ่ได้เมื่อยดอกเฮ็ดไปเรื่อย
เมื่อยบ่มื้อนี้ เออเมื่อยได้เหือเต็มอยู่พี่น้องเนาะ
ๆเลย
อ่าเราบ่ก้าวนี่มีความสุขกับการเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ย
แม่น
อ่า ก็เลยอยากมีรางวัลให้เล็กๆน้อยๆมันก็บ่หลายดอกบ่ก้าว
โดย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 
อ่าก็ ก็มีมีอยู่เงินมาให้นำเอาอยู่บ่
อืม
ฮะ
เอาเอาเอา
เออ <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ จักอยู่เสียเงินก็ได้ บ่มีเงินสมัจักบ่เอาซื่อๆบ่จักอันนี้ อ่าเนาะ ใช่ก็
เรื่องเงินเรื่องงานบ่ก้าวมักเท่าใด
อืม
สาวรุ่นแฮงมักบ่ซิเด้
บ่ อ่าเพิ่นมักเลี้ยงงัวน้ำเนาะเพิ่นน่ะเนาะ
โดยโดย
อ่านเงินก็ติดแล้วออกบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย อืม เพราะว่าทีแรกว่า ผู้ใหญ่เพิ่นว่าสิให้น้องไอเดีย
โดยโดย
อ่าข่อยก็เห็นความขยันของบ่าวเก้าคือน้องไอเดียก็ได้พี่น้องเนาะหลายแล้วข่อยก็แบ่งให้น้องไอเดียแล้วก็
โดย โดย
ส่วนหนึ่ง ก็แบ่งให้บ่าวเก้านำเพราะว่าบ่าวเก้านี่ก็เป็นคนที่ขยันและเพิ่นกับบ่าวเก้าก็เบิ่งหลานเบิ่งพ่ออะไรพี่น้องเนาะ
โดย
ก็มันก็บ่หลายเด้อบ่าวเก้าเด้อ
โดยโดยโดย
เป็นกำลังใจให้ก็หนึ่งแสนกีบเนาะพี่น้องเนาะ
โดยโดย โดยโดย
อ่ากับไข่กับแนวกิน
โดย
นี่แหละพี่น้องอ่ะบ่าวเก้าอ่ะ
โดยขอบใจหลายบ่ซิด
อ่า อ่าพี่น้องสู้ๆบ่าวเก้าเอ้ยเป็นกำลังใจให้
โดยโดยโดยก็สิสู้ตลอดไป
อ่าเนาะไปเดี๋ยวไปเบิ่งบ่าวเก้า
โดย โดย
ชวนดินน้ำกันอีกพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเด็ดเพิ่นไปให้เมียเพิ่นได้บาทนี่พี่น้อง อ่าคนหักเมียบ่าวเก้านี่เบิ่งเด้ออ่าทั้งเงินทั้งมีทั้งเงินทั้งขนมทั้งไข่ให้เมียคือเก่าเพิ่นว่า
ใจละลาย
อ่า บ่เป็นหยังซอยๆกัน
โดยโดยโดย
ขอไม้เด้อบาทนี่เพิ่นเช็ดเอาย่างไปก่อนไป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 น้ำกันเน็บใส่เลย เป็นอะไรดีใจอยู่บ่
ดีใจบ่ซิด
อ่า
ดีใจ
อืมด้านว่าเห็นมาข่อยมาเรื่อยเลยโอ้ยบ่อยากให้มาปานใด
โอ้ยบอกเก้าแห้งใหญ่มา
อ่าน้องเอ้ย
บ่มีหยังกันได้ล้มได้คุยนำบ่ซิดก็มีความสุขนะบ่ซิด
อืมบ่มีหยังมาให้ก็ให้มาบ่
โดย ให้มาแล้ว
เออ
ได้เว้าได้ได้ล้มกันได้คุยกัน
อ่า บางเทื่อนี้คันบ่มีหยังมาให้ยันบ่กล้ามานะ
บอกเก้า โอ้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อ่าพี่น้องเอ้ยหยอกกันหยอกกัน อ่า อ่ะลืมแหละพี่น้องลืมลืมหน่อยนึงลืมให้บ่าวเก้าขอบใจผู้ใหญ่เพิ่น
อ๋อ
เนาะแม่นบ่าวเก้าเอ้ยไปเฮาขอบใจอยู่พี่แหละ
โดย โดย
ขอบคุณก่อนเพราะว่าเฮาต้องขอบบุญขอบคุณเพิ่นทุกครั้งเนาะ
โดย
เพิ่นช่วยเหลือแล้วก็เมตตาเฮา
แม่นแม่น
เอาอยู่นี่ก็ได้บ่าวเก้าเอ้ย
โดยโดย
อ่าอ่ะพร้อมเลยบ่
อ่ะบ่ก็ก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายเด้อทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่มอบทางค่ายแล้วก็เงินมาให้กำลังใจของบ่าวเก้าแล้วก็ให้กำลังคิดกำลังใจมาให้บ่าวเก้าตลอดมาที่ผู้ใหญ่ใจดีก็ขอเพิ่นให้บ่าวเก้ามาสำใดก็กลับไปหาเพิ่นคืนเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเด้อสา
สาธุอ่าเนาะ
ธุ โดย
ไปพี่น้องมาเบิ่งบ่าวเก้าเพิ่นเฮ็ดเวียกบาดนี้ติดตามอู้โอ้ล่มล่มลูกล่มล่ม
อ้าว
โอ้ยหงายท้องปังงางไปต่อเลยล่มแล้วกะมุมไหนเด้เบิ่งไปอยู่มุมนี้ลองเบิ่ง
โดย
อ่าอึบอ่าสิกินข้าวเช้ากับหยังสามมื้อนี่บ่ก้าว
เอ่อเดี๋ยวให้แม่เขาน้อยลงไปหาซื้ออันปิ้งปลาดุกตำมักทั่ว
อืมทอดไข่พร้อมเลย
โดยโดย
อ่าทอดไข่คักๆกรอบๆทอดพร้อมต้มพร้อมพี่น้องเอ้ยอืม
โดย ทอดอย่างเดียวก็พอแล้วกินบ่เบิดดอก
อ่าที่แรกว่าสิเอามอบให้เพิ่นแต่ว่านี่แหละพี่น้องแต่ว่า
โดย
ฝนตกฝนตกก็เลยอ่าบ่ก้าวเพิ่นบ่ได้ชวนดินก็เลยบ่ได้มอบให้เพราะว่าอีกอย่างกับฝนตกแห้งเนาะบ่ก้าวเนาะมันยาก
โดย โดยโดย ยากแล้วถ่ายคลิปก็บ่ได้เนาะฝนตกอยู่
อ่าเพราะว่าจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเวลาบ่ก้าวเฮ็ดเวียกกันแหละพี่น้องเวลาบ่ก้าวนั่งอยู่ละล่านี่บ่อยากถ่ายให้เบิ่ง
โดยโดย
<laughs> เพราะบ่ก้าวนี่ต้องเฮ็ดเวียกตลอดพี่น้องเอ้ยเนาะคือมื้อนั้นคือบ่ไหวอหลีบ่จนไปจนไปรี่นอนน่ะ
แม่น
เจ็บหัวแห้ง
เจ็บหัวแห้ง
มันตากแดดเด้พี่น้องมื้อน่ะอืม
ทั้งเจ็บหัวแล้วก็ทั้งปวดเบิดต้นโตนี่นะ
อื
เพราะว่ามื้อนั้นยกเสาเนาะบอกเก้าก็ได้ยกเสาก็หลายคนอยู่มีแต่ผู้น้อย
ม อืม ใช้แห้งหลายเนาะ
ๆโดยบอกเก้าก็เอาทั้งเหงายึกเต็มที่ปวดเบิดเถอะ
ท่านเฮาซื้อมื้อนั้นน่ะดังบ่ได้เลยบ่
ดังได้อยู่บ่ซิดได้อยู่
อืมนั่นว่าบ่ได้จักดียังว่าตัวขายให้กัน
ได้อยู่ได้อยู่ ครับ
ส่วนส่วนก็มีอันเดียวเนาะ
โดย
ส่วนคันส่วนสองอันสิไว้ได้นี่
โดย กะเตากะบ่อยากจูบปานใดมันบ่ซิเด้และ
อืม
และสิเตาที่ที่ไปซื้อไม้เนี่ยมาใส่ดังมัน แดงเป้งๆอยู่
โอ้เป็นเป็นน้ำเตากับเกี้ยวบ่
โดยโดย
เวลาเขาดังไฟนี่
โดย
อืม
เตามันเป็นแบบเตาเก่าอะนะบ่ซิ แบบเตาที่ไปซื้อไม้มามันมันก้นมันหอมมันอันนั้นเนาะมันคักเลยพอดีมันก็แดงมันก็แห้งนะ
อืม
พอใช้ได้อยู่
คันฝนบ่ตกนี่ก็สิเฮ็ดเบิดมื้อบ่นี่
โดย
อืม บ่ได้ไปซื้อน้ำมาให้กินเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
น้ำเย็นๆบ่าวก้าวเพิ่นมักเป๊ปซี่
แม่น
พี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นมักเป๊ปซี่บ่าวก้าวนี่ จนเอาอันดินเข้าเต็มพุ่นบ่สร้างเพิ่นจังมา
น่าจะแม่น
อืมสร้างเฮ็ดเฮือนนั่นแหละพี่น้อง
เพิ่นว่าสองสองอาทิตย์เพิ่นว่าสิแหละ
อืม
เราก็ก็พอดีเอาดินเข้าถาเพิ่น เพื่อเพิ่นแล้วเวียกทางนั้นเพิ่นก็เวียกเพิ่นหลายทางเนาะ
อืม โอ้น้องไอเดียเพิ่นครับ มาให้กำลังใจฮะพี่ลูกยางมาพี่ยางมาตั้งพี่ดู น้องไอเดียยางมาตั้งพี่ดูตั้งพี่เด้อ เพิ่นมา ให้กำลังใจบ่าวก้าวเพิ่น ไม่กำลังใจดอกอันนี้มาลินอันนี้นะ ชวนนะแม่ไปแม่ไปชวนซอยนาบ้าวนะ ฮะ จะลิ้นเปื้อนไรเด้อ โอ้ยอย่ามองลูกอย่ามองขี้ดินขี้ดิน
โอ้โอ้
อย่ามองไว้พาน้องไปอยู่พุ่นใช่แล้วไปไปเอาไปเลยน้องไอเดีย เอ้ยเพิ่นไปใช้เพิ่นก็นำไปนำอันนี้เนาะ
หักไม้ท่านนี่สุดยะ
บอนบอนมันมีไม้แต่ส่วนยากบ่
แม่นแม่น
มันมีต่อไม้พี่น้อง ทุกคนเลยมีต่อไม้แต่ส่วนยาก
วันนี้ก็อาจสิครึ้มแบบนี้ก็น่าจะได้เวียกอยู่มื้อนี้
คักบ่อากาศ
โดยแม่นละ
อ่าครึ้มหากฝนบ่ตกเนาะ
โดย
ฝนบ่ตกแล้วก็บ่มีแดด อ่าฮ้อนแน่ก็อย่ามัน หากฮ้อนได้ครึ้มชีกะมันเอ้าพี่น้องเนาะ
โดย แม่น
เอ้าฝนบ่ตกนั่นแหละ
กับเอาเฮ็ดนำแน่
อืมเฮ็ด
ร้านนี้ก็เฮ็ดออกเฮ็ดปวกออก
เฮ็ดปวกอยู่ฟังพุ่นเพิ่นเอิ้นเฮ็ดหยังเนาะ
เฮ็ดโคน
เฮ็ดโคน
แม่น
อืม
เฮ็ดโคน
เพิ่นก็สิมักกินคือชุมเฮาทางพี่อยู่บ่เนาะ
มักกินแล้วเพิ่นก็ได้เพิ่นก็ได้
ทางภาค ภาคอีสานแหละเนาะส่วนหลายเนาะ
โดยโดย
อ่า
ร้านอาหารตามซอกตามสั่งร้านนั้น แบบร้านส้มตำแบบร้านอีสานนั่นแหละ
อืม
เพิ่นมักผัดมักทอด มักตำซำหุ่ง แล้วแต่เมนูเพิ่นสิเฮ็ด
อืม เพิ่นก็กินคือกันเนาะ
โดย
ของ อ่าเฮ็ดเฮ็ดปวกนี่ก็แซ่บ พี่น้องเอ้ยเพราะว่า
แม่น
อ่าทางพุ่นก็สิมีคือกันแหละภาคอีสานเนาะบ้านเฮาเนาะ
มีมีมี
อ่าเห็ดโคนโอ
โดย้
ได้ความรู้ไปอีกแล้วเห็ดโคนพี่น้องเอ้ย เห็ดขี้ต้มคันบ้านเฮาก็ได้ ภาษาบ้านเฮาก็ได้ เออโคนเด้ขี้ต้ม
แม่น
โอ้สิเต็มแล้ว เต็มรถแล้ว อ่า อัดคันนั่นรถแปลงเฮือนซื่อๆเนาะบ่ได้เฮ็ดซ้ำ
โดย
แปลงกระบะไว้ซื่อๆ
แม่น เดินเฮ็ดอยู่วานนี่ก็เอามาเอามาเฮ็ดอยู่แต่
อ๋อเหือพี่น้องเอ้ย
ก็เฮ็ดแป๊บเดียว เพราะว่าสองคนขุดมันก็อันนั้นเนาะ ก็ ยาก
อ่า อายุดินขุดดินยามนี่อ่อนครับครับ
แม่น
พวดพวดลงรถ
เหยียบใส่เหยียบใส่แล้วเนาะอาทิตย์
พวดพวดเลยเด้ คันไปยามแรงมึงก็ว่าเจ้าโอ้ยดินอันนี้ซ้ำยามแรงแข็งได้ดินอันนี้
แม่น
มันจะเป็นดินทรายแล้วก็ดินทรายแบบแข็งๆอะไร
แม่น ดินจังซี่นะปลูกผักปลูกหยังนี่งามเด้ดินจังซี่
อืมดินดำน้ำซุ่มพี่น้อง
แม่น
ขันยามนี่นี่
โอ้ยจนไม้อันอันเลย
เพื่อออกลายเลยมะบอกก้าวมะ
เห็นไหมภาษีเปียกเด้
อ่า <laughs> เพิ่นยังห้ามบ่ให้ถึกน้ำพี่น้องเลย
เลย
อ้าวบอกก้าวเพิ่นเฮ็ดเวียกเว้าเว้าใกล้ๆกันได้ยินอยู่ดอก
เลย เสียยันไม้เปียกนะเฮ็ดเวียกก็บ่อยากถนัดปานใดนะ
อ่า โอ้ยสิเต็มเลย แต่เพิ่นก็ใช้เวลาอยู่ประมาณอ่า สิบ นาทีพี่น้องเอ้ยสิบปลาย อืม เต็มแล้วบ่สำนีบัดนี่พอบ่ เออเพิ่นฮ้อน ก็เดี๋ยวว่าพอพี่น้องเพิ่นฮ้อน
เฮ็ดไปเรื่อยๆ
โอเคพี่น้องเอ้ย อ่าเบิ่ง
วันนี้พอดีพาพี่น้องมา ทางป่าแน่วันนี้มาแบบธรรมชาติเลย
อืม
เขียวงามอยู่
อืม
บ้านนอกบ้านนาก็ว่าสิแหล้วว่าสิเนาะ
เป็นห้องน้ำกับแม่นเด้ป้าตัวนี้ <laughs> อ่าข้าวข้าวตะกี้นี่บ่มีห้องน้ำติดเฮือนนี่เนาะ
โดย
เพราะว่าข่อยก็เคยคือกันทุกคนเลยอยู่ใส่กะข้าวตะกี้บ่ได้มีห้องน้ำเด้ เป็นเป็นห้องน้ำเด้นี่
มาข้าวตะกี้กันเป็นห้องน้ำน้องไอเดียตะกี้ก็ได้
อ่า อ่า น้องไอเดียก็เข้านี่แหละแต่เก่าอ่าพี่น้อง
พาพ่อมา
พาพ่อเฒ่าเพิ่นเข้ามาอยู่นี่แหละ
เลย
คันดวงดีแน่กะ มาอ่าว่าขอโทษน้ำพี่น้องเนาะ ดวงดีแน่มาขี่กับพ่อเฮ็ดพี่น้องเลย <laughs> อ่า ดวงบดีกะไปหาเฮ็ดกับพ่อขี่เพิ่นว่าพี่น้องเนาะ
พ่อจำว่าแต่ว่าทิศนี่เนาะ
อ่า คันดวงบดีกะ ห่วยไปหาเฮ็ดนี่ก็เหยียบขี่เพิ่นแหละพี่น้องขอโทษขออภัยนำด้วยพี่น้องเป็นคำที่ว่า ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าชูฟังอันนี้ก็ได้ก็แม่นความเพิ่นนลีได้ คันว่าดวงดีนั่นไปคือว่าอะไรกันได้พ่อได้เฮ็ดนะ บัดหมู่ผู้ไปหาเฮ็ดผัดบ่ได้พ่อ อ่า น้องพ่อได้หัวพ่อได้หัว คือดินอันนี้นี่ชื่ออาบ่บ่ก้าวหรือขอเพิ่น
ขอเพิ่น
อืม
ขอเพิ่นเพิ่นจะให้เออ
ขอเพิ่นขอเจ้าของดินเนาะว่าซั่นๆเนาะ
เลยเลย
อืม
พากันเข้าป่าเด้อแตนโตดให้
เพิ่นว่าขุดได้เพิ่นขอแต่มีแห้งนั่นแหละเพิ่นว่าซี่แหละ
อืม
แต่เขาบ่อยากเพิ่นห้ามก็บ่อยากให้ขุดแบบเป็นหนองเลยนะแบบขุดแบบลวกแบบสิได้อยู่
ขุดเอาเอาบอลที่ว่ามันโนนเนาะ
โดยโดยแบบเป็นโนนแบบเป็นโพนสิขุดเอาได้เพิ่นว่า
อืม โนนโพนนี่เด้พี่น้อง
โดย
สูงสูงเอาเราขุดต่ำแล้วมันจะเป็นนองเป็นบวกเพิ่น
โดย เพิ่นก็อยู่ไกลเพิ่นบ่อยากมาปล่อยปลาเพิ่นว่าซี่แหละ
อืมเจ้าของดินเพิ่นอยู่ไกลเนาะ
โดยโดย
รถบ่เก้านี่บ่แล้วเฮ็ดแบบซีเดอร์นี่
โดยโดยโดย
เฮ็ดแบบซีรถนี่ อ้าวทั้งเมียทั้งลูกนั่งทั้งหลังบ่ได้เด้ อ่าก็เห็นหน้าแดดพี่น้องเอ้ยสองมือ เห็นก็เห็นน้อยนึงแต่ว่าเห็นบ่พี่น้องสภาพนี่มันอยากคึ้มเบิดเลย ฮะพ่อเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยสำเร็จเพิ่นว่า
ดินดินถึกน้ำฝนเนาะ
อ่าพี่น้องเอ้ย พูนพูนพากันมาถ้าขี่รถเลยสมาเล็ก ไปไปคืนคืน อ่า
ขึ้นได้บ่ขึ้นได้บ่
ตกใจ
จับเด้อจับเด้อพากันจับเด้อ จับเอาน้องนี่เด้อเดียว
จับจับจับทั้งจับคานจับคานอ่า
เอออย่านั่งไปนั่นนะ นั่งลุ่มลูก นั่งลุ่มจับจับจับ
อ้าวกลับติดไปละบาดนี่ อืม โอ้บ่อยากขึ้นพี่น้องเอ้ย อู้หนักเนาะ ตัวน้อยเดียวนึงก็หนักแท้นี่ อ่า โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี้ก็สิได้อำลาพระจาก ปล่อยพี่น้องไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าขอบบุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัชภูทุกคนที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ ตู้ซิดมาโดยตลอดพี่น้องเนาะ โดยอ่า อ่าสำคัญตู้ซิดก็อยากขอบบุญขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดี ทางฝั่งไทยเพิ่นก็บ่ประสงค์ออกนามอีกแล้วพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้อ่ามอบเงินแล้วก็มอบของกินให้บ่าวเก้าพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเก้าอ่าสู่ชีวิต แล้วก็มอบให้เพิ่นเพื่อ อ่า คนขยันนั่นแหละพี่น้องเนาะรางวัลของคนขยัน ของคนที่ว่าดุมันพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ เป็นคนดีนำเนาะเพิ่นเบิ่งพ่อแล้วก็เบิ่งหลานคือน้องไอเดียนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็ ขอให้อ่าผู้ใหญ่ใจดีจงมีสุขภาพแข็งแรงเด้อความเจ็บอย่าสุได้ ความไข้อย่าสุมีจงมีแต่ความสุขกายสบายใจ นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเบ้อสุขุสู่คน แล้วก็อ่า ผู้ใหญ่เพิ่นใจดีเพิ่นนั่นแหละเนาะนอนหลับให้เพิ่นได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เพิ่นได้เงินแสนขอให้เพิ่นมีสุขภาพแข็งแรง <laughs> ตุชิดกล่าว ว่าหลายจะอยากลิ้นพันกันและดีใจแน่พี่น้องเอ๋ยเนาะก็ขอโทษขออภัยคันว่าผิดพลาดประการใดกะ โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ จะฝากแน่พี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใดอยากช่วยเหลือทั้งบ่าวเก้า เนาะคำน้องไอเดียบ่ว่าสิเป็นสิ่งของวัตถุเงินคำของกินของอยู่เสื้อผ้าก็ ติดต่อหาตุชิตได้เนาะตุชิตสิเป็นสะพานบุญให้น้องเอ้ยเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บ่ข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้ตุชิตเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ สุดท้ายนี่ตุชิตก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง